เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ตอนรอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
ว่าไป อากาศข้างบนนี้มันก็สดชื่นดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามองลงไปข้างล่างแล้วก็แบบว่าเสียวแปลกๆนี่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าชายก็ขึ้นมาทำอะไรบนนี้แหมทุกคนอาจจะไม่รู้หรอก แต่ว่าที่ชายก็ขึ้นมาตรงนี้น่ะ เพราะตำแหน่งที่ยืนอยู่มันเป็น ตึกด็อกเตอร์ ชายก็กำลังมีแผนการอยู่นะ ก็ไม่เชิงว่ามีแผนการหรอก ชายเกิลน่ะกำลังจับตาดูพฤติกรรมของด็อกเตอร์อยู่ เพราะว่าช่วงเนี้ยชายเกิลเห็นด็อกเตอร์เงียบไปนานแล้วก็เลยมาจับตาดูน่ะชายก็คิดว่าที่ด็อกเตอร์กำลังเงียบอยู่แบบนี้คือกำลังจะสร้างอะไรสักอย่างที่พร้อมจะมาทำลายเมืองเซาไซซิตี้แห่งนี้ก็เลยต้องมาจับตาดูแบบนี้ยังไงล่ะ เฝ้ามองหน้าตึกด็อกเตอร์กันไปเลยทีเดียว ชายก็จะเห็นทุกชั้น ทุกชั้น และทุกชั้นของตึกด็อกเตอร์ ไม่ว่าด็อกเตอร์จะขยับไปไหนหรือทำอะไรชายก็จะรู้ทันทีหรือว่าจะปล่อยตัวอะไรออกมา ก็จะรู้ทันทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องจับตาดูต่อไป จ้องมองจนกว่าจะมีสิ่งอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
ไม่มีใครตามมา แผนการของฉันต้องไม่มีใครรู้เดี๋ยวขอตรวจสอบฝั่งนี้ก่อน
มาแล้วมาแล้วน่ะ ทุกคน
ไม่มีใคร
เงียบไว้ด็อกเตอร์มาแล้ว
ฝั่งนี้ล่ะ
มีพิรุธ มีพิรุธสุด
บนท้องฟ้าล่ะฮะเจ้า
ๆคุยแอบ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 
ไม่เห็นใครแฮะ
ดีนะหลบทัน
ถ้างั้นถ้าไม่มีใครตามมาก็ตามแผน ชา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 ดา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 
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอ้ทุกคนได้ยินเหมือนชายก็หรือเปล่าด็อกเตอร์บอกว่ามีแผนตามแผนโอ้ย ชายก็นี่มีเซนส์แรงจริงๆเลยรู้ด้วยว่าด็อกเตอร์จะทำอะไรงั้นต้องจับตาดูต่อแล้วแหละ
โอเคตอนนี้ฉันอยู่ชั้นบนสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ด็อก ต้องขึ้นไปยังสำนักงานข้างบนแน่ๆเลยน่ะ ฉันก็เดาว่าบนสุดนั้นต้องเป็นห้องด็อกเตอร์
ชั้นบนสุด
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแดงๆนะนั่นอ่ะ
หลบหลบหลบ
เฮ้ยเช็ดตาแป๊บหนึ่งสงสัยตาจะฝาด
โอ้ยเกือบไปอีกแล้วยังไงล่ะเฮ้ยแต่เขาบอกว่าทำการใหญ่ใจต้องนิ่งฉันก็ไม่กลัวหรอก
โอเคถ้างั้นฉันจะเปิด
เจอ ทำอะไร
ดูตู้
เปิดอะไร
แห่งความลับของฉัน
เฮ้ยนั่นมันตู้แห่งความลับ
หยิบสารพิเศษเพื่อที่จะใช้แผนการขั้นต่อไป โอเคได้ละ โอเคไปทำแผนการขั้นต่อไปกันดีกว่า
โอ้แผนการขั้นต่อไปเราจะไปไหนน่ะ
ลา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  ลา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  โอเคเรียบร้อยแล้วทำการทดลอง
เย้
ในที่สุดฉันก็ได้
เฮ้ย ด็อกเตอร์ทำการใหญ่แล้วฉันก็จะต้องไปแจ้งทุกคนไปบอกบันนี่ก่อนเลยคนแรกต้องรีบไปต้องรีบไป ย่า ต้องรีบต้องรีบต้องรีบข่าวเด็ดข่าวด่วนข่าวดังฉันก็เป็นคนแรกที่รู้ข่าวเด็ดข่าวเด็ดข่าวเด็ดข่าวด่วน
บันนี่ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย โอ้ ข่าวด่วนละ
ข่าวเด็ดข่าวด่วนข่าวดัง
เรียง ใครเด็กข่าวด่วนข่าวดังข่าวอะไรเหรอชายเกิล
ฉันก็เป็นปาปารัสซี่ที่
ว้าวมันเป็นอย่างนี้นี่เองอันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
น่ะ ฉันก็เป็นปาปารัสซี่ไปที่ตึกด็อกเตอร์มา
เฮ้ยแล้วเป็นยังไงต่อล่ะ
ด็อกเตอร์กำลังมีแผนการใหญ่ด็อกเตอร์กำลังทำการใหญ่
ทำการใจต้องนิ่งไหมอ่ะ
หนักมาก ใช่ทำการใหญ่จะต้องนิ่ง
โอ้ตายแล้วชายก็ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดวินาศสันตโลอีกแน่เลยถ้าเราปล่อยให้แผนการของด็อกเตอร์เนี่ยเป็นไปตามที่ด็อกเตอร์วางแผนไว้เนี่ยทุกอย่างก็จะจบลงซอไซซิตี้ก็จะตกเป็นเมืองของด็อกเตอร์อย่างแน่นอนเลยนะตอนนี้ก็เหลือแค่เราสองคนกับลุงหนึ่งคนแล้วนะ
ใช่แล้วนะสิเพราะฉะนั้น
โอ้ไม่ได้นะถ้าอย่างนี้เนี่ยเราต้องไปเป็นปาปารัสซี่ด้วยก็คือบันนี่นี่แหละจะไปร่วมเป็นปาปารัสซี่
ไปสิไปสิฉันตั้งกล้องไว้อยู่หน้าตึกด็อกเตอร์เลยด็อกเตอร์ไม่รู้
โอ้ ด็อกเตอร์ไม่รู้ว้าวไม่ใช่ก็ฉันว่าเราต้องแอบเข้าไปดูในตึกด็อกเตอร์เลยดีกว่าการที่ตั้งกล้องไว้เฉยๆเราไม่เห็นเราเห็นอย่างเดียวแต่เราจับต้องไม่ได้นะ
ไปเลยไปเลย เฮ้ยแล้วถ้าเข้าไปเราจะไม่โดนจับได้เหรอ
ไม่โดนหรอกใช่ก็เราก็หาช่วงที่ด็อกเตอร์เดินออกข้างนอกหรือไม่ก็เข้าไปเลยโดยที่ด็อกเตอร์ไม่รู้นะ
โว้วเราทำการใหญ่
ใจต้องนิ่ง
ต้องนิ่ง
<laughs> ดีใจดีใจอย่างนี้ต้องไปฉลองร้านลุงกินไก่ <laughs> ในที่สุดฉันก็ทดลองได้แล้วนะ นี่ด็อกเตอร์ตั้งแต่สังเกตการมาตั้งแต่เมื่อตะกี้นี้ก็30 นาทีแล้วฉันไม่เห็นการเคลื่อนไหวของตึกด็อกเตอร์เลยนะ
เฮ้ยหรือด็อกเตอร์อาจจะออกไปแล้วน่ะ
โอ้ ออกไปแล้วด้วยเหรอ
มันก็เป็นไปได้ถ้าเงียบนานขนาดนี้งั้นก็เป็นจังหวะที่ดีนะสิที่เราจะ
ทางสะดวก
ใช่เลย
กระโดดลงไปเลย หน่วยปฏิบัติการสอดแนมสอดสู่รู้
<laughs> เรียกว่าใส่ใจนะชอบ
ชับชับแทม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 แต่เดว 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 แต่เด
แต่
แทมแทมแต่แทมแทมแทมแต่แทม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  เคใช้ก็ชั้น12
นี่ฉันขอแก้ต่างอะไรนิดนึงเราไม่ได้เป็นพวกสู่รู้เราเป็นพวก
ว่าไง เราเป็นสายลับนะ
สายลับที่ชอบใส่ใจนะ
แทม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 ใส่ใจได้แค่มอง
ฮะใส่ทองได้เอ๊ะใส่จองใส่ทองอ่ะ
ใส่ทองก็ได้ใส่ไง
ฮ่าฮ่าฮ่าใส่ทองแล้วดูรวย
ดูรวยใช่มันเป็นคนรวยชายเกิลพวกจนอย่างชายเกิลเดี๋ยวบันนี่ไม่อยากจะคุยด้วยนะอุ๊ยประตูเปิด
เฮ้ยบันนี่เงียบ เฮ้ย
ฟับฟับฟับ
ออกจากลิฟต์ก่อนออกจากลิฟต์ก่อนโอ้ยชิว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 ฝั่งนี้โอ้ยครับ
ฟับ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 
เฮ้ยเฮ้ยนี่เราบุกถ้ำเสือ
ฟับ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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยในช่องนี้
เคาะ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 
ฉันก็เห็นด็อกเตอร์เปิด
เห็นอะไรนะ
มันเป็นตู้ลับนะเฮ้ย
ใคร โบเบเลยนะ
โอ้อย่าบอกนะว่าด็อกเตอร์เอาของในตู้ลับนี้ออกไปทำการทดลองแล้ว
แล้วห้องนี้ล่ะ ไม่มีอะไรแค่ชายเกิล
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแต่ฉันก็เห็นด็อกเตอร์เข้ามาในห้องนี้แล้วก็บูมเฮ้ย
โอ้จะโดนหนีบนะ
เย้ย
อ้าย
เย้ย เย้ยบันนี่ในห้องนี้มันมี
ไม่มีอะไรเลย
ไฟแดง
ฉันว่าเราน่าจะโดนหลอกฉันก็ลงไปข้างล่างกันเถอะนะ
ฮ่า มาถึงถ้ำเสือทั้งทีไม่เจออะไรเลยน่ะ
ชายเกิลเธอน่าจะหลอกฉันหรือเปล่ามันไม่มีอะไรหรอกด็อกเตอร์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ค่อยขอเลือกจราจรอะไรขนาดนั้นนะฉันว่าเขาน่าจะเป็นคนดีขึ้นแล้วแหละกลับตัวกลับใจนะ
แต่ฉันเห็นจริงๆนี่นา
โอ้อย่าไปใส่ร้ายเขาเลยชายเกิลการใส่ร้ายเป็นเรื่องไม่ดีนะลงข้างล่างกันดีกว่านะ
ก็ได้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 
ลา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 
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรแดงๆนะ
โอ้ยตายแล้วชีวิต ด็อกเตอร์กลับมาแล้วเหรอจะทำยังไงอะ
สงสัยจะคิดไปเอง ขึ้นลิฟต์ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคเข้าลิฟต์ขึ้นลิฟต์
โอ้เข้าลิฟต์ไปแล้วเฮ้ย บันนี่เธอออกมาได้แล้ว
เฮ้ยชายเกิลเมื่อกี้เสียงด็อกเตอร์น่ะ
ใช่นะสิหุยนี่มันวุดวิดวุดวิดมากเลย
มันวุดวิดวุดวิดเลยนะด็อกเตอร์น่าจะขึ้นลิฟต์นี้ไปแล้วเราตามไปดูไหม
ฉันว่าพอเถอะเพราะว่าถ้าเราไปนะโดนจับได้ชัวร์
งั้นเรากลับบ้านดีกว่าชายเกิลมันไม่มีอะไรหรอกฉันว่าด็อกเตอร์ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกเราอย่าไปใส่ร้ายเขาเลยเราใส่ร้ายป้ายสี
วันนี้ฉันจับไม่ได้เดี๋ยววันหน้าเท่านั้นแหละฉัน
บ้านดีกว่า เอา
ไม่ต้องถึงวันหน้า ฉัน เฮ้ยอะไรนะ
ตัวอะไรน่าชายเกิล อุ้ยเหมือนรถไฟโทมัสเลย
แต่ว่ามันดูน่ากลัวกว่าอีกนะ
แต่ว่า มีขาทั้งหมด8ขาเหมือนแมงมุม มีล้อ8ล้อแถมเลือดเต็มตัวไปหมดมี โอ้ยมีฮูดเขาเรียกอะไรฮูดอู จะ
หวูดรถไฟน่ะ
มีบูดรถไฟ2อันแล้วก็หน้าปีศาจ
แล้วมันนี่ฉันดูสิ
ชูชูชาลีเหรอ
ชูชูชาลีเย้
โอ้มันขยับมันขยับ
ย หลบหลบหลบ
อุ้ยเฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยหายไปแล้วมันหายไปไหนนะ
เอ๊ะ
โชคดีนะมันหายไปมันหลอกเรา
เย้ ย
<laughs> ฉันว่าแล้วพวกนายต้องตามสืบฉันแน่เลยฉันมีเซนส์แรงมากเลยขอบคุณชูชูชาลีสมากเลยที่ทำการเฝ้าตึกให้ฉันนะถ้าเธอไม่บอกฉันเนี่ยฉันแทบจะไม่รู้เลยว่า บันนี่กับชายเกิลเนี่ยมาสังเกตการฉันนะ <laughs> ในที่สุด ฉันก็จัดการ ชายเกิลกับบันนี่ได้แล้ว <laughs> นอนเป็นผีเฝ้าตึกฉันไปเลย งาชายเกิลไม่น่ามาเลยนะอันตราย
ฉันบอกแล้วยังไงล่ะมันเป็นแผนการของด็อกเตอร์ทั้งหมด
โอ้ my god ลุงงี้เชื่อชายเกิลนานแล้วแต่เรามาสองคนนี่มันก็ไม่ควรป่ะ
รอบหน้าค่อยชวนลุงมาด้วยแล้วกันนะ
ดีมากเลย